ใส่นั่งสำหรับดักกุ้งหัวมัน
อืม
เราเอาเราจะเอาเป็นมาทำเป็นเครื่องมือที่ว่าสำหรับแขวนในที่บ้านไว้ดักเงินดักทอง
เยี่ยม
ถ้าในทะเลดักกุ้งปลาถ้าบ้านดักเงินดักทองเป็นใจมงคล
มาซึ่งหมัดโจแกงเป๊กในเบียร์ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่
ค่ะ
วันนี้
ไปแล้วของนี้ไม่ทะลุไปแล้ว
ค่ะไม่ไม่ไม่ไปแล้วค่ะ
ห้ามจ่ายนะห้ามจ่ายไม่เข้าแล้ววันนี้ออกแล้ว
แต่ตัวนี้ที่ กระดิ่งนี้จะเรียกเงินเรียกทอง
อ๋อนี่เรียกมามามาดิ
เราเอาไว้เป็นมงคลแขวนไว้ที่บ้านหัวรถก็ได้
แต่ทางเข้าน้อยจังนะ
ไม่น้อย
น้อยทางเข้าเล็กจังเลย
พอเราเมืองไทยมีตัวเล็ก
เข้าผือวะ โอ้นี่ดูแต่ทางเข้ายากจังเบียร์
อืม เข้าให้
เข้าเข้าให้ออกยาก
ใส่แบงค์พันไปเลยโยลวลอยเขาเรียกไงอ่ะ
เออ
ล่อลวงมัน
โอ้ที่จริงตัวเองต้องใส่เหรียญ
ล่อลวงกี่ใบเก้าใบ
มันเดิมมันเดิม
ตัวเองต้องใส่แบงค์เข้าไปด้วยนะที่จริงนะ
ถ้าใส่แบงค์พันต้องขายสองพัน
เอออะไร
นะ
แต่ว่าน่ารักน่ารัก
ยังไม่ได้ส่งขายตอนนี้เป็นเหมือนกับว่าเราเพิ่งเริ่มทำ
ปองลงทะเบียนโอท็อป
ใส่น่ารักนะ
นี่คือเป็นความคิด
ค่ะ
ใส่ดักกุ้ง
ของชุมชนเราว่า
ปอง
เราจะเอาอะไรมาขายเป็นเครื่องเหมือนกับว่า
ลงทะเบียนโอท็อปค่ะ พอดี
มีลูกของขวัญ
สามน้ำด้วย
ค่ะ
ค่ะ